รักแร้ดำขนคุดตุ่มหนังไก่ถ้าใครมีปัญหาที่มิวบอกมาแบบนี้หรือว่าไม่มีความมั่นใจในผิวใต้วงแขนห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะนี่จะมาป้ายยาสกินแคร์รักแร้ริเอ็นทั้งสาม step ใช้ต่อเนื่องเจ็ดวันเห็นผลแน่นอนสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนดูแลผิวใต้วงแขนอย่างผู้เชี่ยวชาญ step แรกคือการสครับผิวค่ะสครับเขาคือละเอียดและหอมมาก สครับผิวเก่าเคลียร์กลิ่นเคลียร์สิ่งสกปรกคราบเหงื่อโรลออนที่ตกค้าง สครับผิวใต้วงแขน สองถึงสาม นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดใช้เป็นประจำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์และ step ที่สอง essence ช่วยปลอบประโลมผิวกระชับผิวใหม่ให้รูขุมขนเรียบเนียนและเตรียมผิวให้พร้อมการบำรุงเทลงบนสำลีและเช็ดผิวใต้วงแขนให้ทั่วเป็นประจำเช้าและเย็น step ที่สามขั้นตอนการบำรุงที่จะช่วยให้ผิวนุ่มเด้งปรับผิวกระจ่างใสด้วยสารสกัดธรรมชาติกระจ่างใสในเจ็ดวันทาครีมบริเวณผิวใต้วงแขนวันละสองครั้งเช้าและเย็นหรือใช้บ่อยตามต้องการก็ได้ค่ะบอกเลยว่าเบาสบายหอมตลอดวันใส่แขนกุดได้อย่างมั่นใจหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่โลตัสนะคะทุกคน